สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน Official โอ้ยบ่ทันบ้านทันเมืองเขา มึงแน่เพิ่นลงไปถ่ายคลิปข่อยว่าได้ถ่ายน้ำหมู่อยู่นี่ตอนนี้เฮามาฮอดแล้วครับ เชิญร่วมเที่ยวงานนะครับ ประเพณีไหลเรือไฟ บ้าน เอ่อวัดท่าลาดบ้านดงพองอำตำบลศิลา นี่ครับ มึงเนี่ย เพิ่นเพิ่นถ่ายตั้งแต่ อ้าว เดี๋ยว
อ๋อนี่บ่ไหลเรือไฟนี่
อันนี้ประสบการณ์ครั้งแรกที่เราไม่เคยเจอนะครับ
พญานาค
อันนี้นี่นี่นี่พี่น้องเคยเห็นบ่เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังเกี่ยวกับ อันนี้คือความเชื่อทางบ้านเฮาเด้นี่ เอออีสานบ้านเฮานี่ความเชื่อ
ฝากเปิดด้วยจ้า
อันนี้คือความเชื่อทางบ้านเฮานะครับ เพิ่นสิเฮ็ดเกี่ยวกับ สิ่งที่มันเป็น เอ่อ ด้านจิตใจของเพิ่นนั่นล่ะเนาะเฮาบ่ฮู้ดอก เออ นี่ มันจะมีเครื่องเซ่นไหว้เฮ็ดหยังสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ เนี่ย โอ้ นี่พี่น้อง มื้อแลงน่าจะงานฟรีครับ น่าจะงานฟรีเลยล่ะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะให้หมอลำมาตั้ง
ลงไปเลย
อย่างมันเป็นงู
ดีขึ้นกัน
มันเป็นคำแก้วแหม
ครับแกมันเป็นงูแต่ว่ามันคือหนาแลแท้
คำเกี่ยวกัน
แกมันเป็นงูแต่ว่ามันคือหนาแลแท้
เขียวเนี่ยพอ
เหลืองมาสั่นน้ำก็บ่อาบ
นี่ครับ
ไม่บอลพ่อ
ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงแรงครับ เด้อครับผม อันนี้ก็ เพิ่น เซ่นไหว้ เจ้าที่เจ้าทาน แม่น้ำ ทางพุ่นเป็นโรงทานทางพุ่นโรงทาน
หาแต่หมองนอน
ศาลาครับเทิงๆพุ่น
เนาะ
ใจเย็นเนาะ
ไปนอนศาลาอะไรก่อน
เห็นไหมศาลาแม่งเทิงไหม
เออนอนสลาไปห้องเหมือนคุยกันลงพอ มันไหนนอนอยู่ดอกกันมาหลับ
ให้นอน บอกตัวเป็น มื้อนี้เฮาสิสิลำเรื่องพูด
เรือไฟมันคืออย่าง
เฮาสิลำเรื่องพูดน้ำโขงครับ ไอ้ผู้ใดสิเป็น
หันมาพี่บ่คือ
พ่อพ่อไอ้พ่อก็จะไปพูดลำโพง
งานฟรีบ่พอมื้อแลง งานฟรีบ่ เก็บบัตรบ่
โอ้เก็บบัตร
ร้อยยี่สิบ
โอ้บัตรร้อยซาว
เวทีหันมาพี่บ่คือหันไปห
อืม
พี่หันมา
อ๋อ
ปาดมันข่อยมาฮอดก่อนหมู่ตินี่
พ่อยังไปนางขางขาดเด้อ
แม่นบ่
ฮะ เออ
อือ
บ่มีหยังดอกเนาะพ่อ
งานได้จะนะคือนางขางขาดเนี่ย
บ่เป็นหยังดอก
แต่แต่เงินเนาะเฮาคือมาฮอดก่อนหมู่ซินี่
เอาบ่เงินแล้วเนาะเอามาก่อนหมู่เนาะ
ก็เลยว่าอั่นเอ้าขี่รถออกมาตั้งหลายคันจั่งใดอั่นพากันแซงกันถ้วนๆจั่งใดมาฮอดก่อนหมู่
อันเดียวขนาดบัตรขับสายได้ไง
แม่นผมขับรถช้าแรงแต่ว่าเราก็มาถึง
เงียนสวงมากลางนะ
ไอออกแบบสไตล์ล้านนาเด้สไตล์ล้านนาอันโบสถ์
ศาลากลางน้ำนะคะ ด้านหน้าใส่สีเหลืองตัวนั้น
ล้านนาแหมรู้จักอยู่บ่อยู่เชียงใหม่
ร้านนาร้านนา
ร้านนา
ลาดหน้ากันเลย
<laughs>
มันเปิดดาเบิ่ง
ร้านนา
เออเอาล้านนาล่ะเออ
บ่แม่นลาดหน้า
<laughs> มันบ่ชัด
อุ้ยพอมีสะพานนั่นมันบ่นั่น สะพาน
บ่
อันนั้นมันไอ้นั่นตัวนั้นนะ
กันผนังกัน
กันตะลิงตัวนั้น
เออแต่ลิง
เอาสิโอ้ขอบัตรสะพานส้มอยู่
อู้แต่ว่าน้ำไหลแฮงเนาะ
พุ่นเลยไปอีกจังสิมีสะพาน
อันนี้น้ำน้ำเพิ่นชื่อว่าจั่งใดเนาะน้ำน้ำอันนี้
แม่น้ำพอง
แม่น้ำพองครับพี่น้องเออแม่น้ำพอง นี่ครับแม่น้ำพอง
บ้านพองเนาะ
นี่บอกแฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆเอาสิ
คนละหม้อง อันนั้นอยู่น้ำพอง
หน้าเหมือนเขียดใส่วิกผมยาวสิไหม
อืม
จานบาดเจ็บพี่นอนเถอะ
พุ่นครับศาลาเทิง
ขอนอนตลาดนะพอ
นอนในศาลาได้บ่พ่อ เพิ่นให้นอนบ่อาจารย์เพิ่นให้นอนบ่ศาลา หมอลำก็สินอนได้เด้เนาะ
เพิ่นสิเฮ็ดพิธีหยังบ่ครับ เทิงๆ
บ่มีหรอกมั้ง
นั่นฟังทหารบ่มี
แม่นบ่มีเออพู้นล่ะเราไปจอดรถโฮมๆไปหานอนอยู่พู้น
รับเป็นหยัง เดี๋ยวหมอลำก็เริ่มทยอยมาล่ะ
ไหนเรา
นี่หมอลำสามารถนอนตลาดได้
ไปขี่ได้ตัว
ได้ใช่ไหมเพราะว่าหมอลำหลายนอนตากแดด
บ่ได้ที่นอนรถบัสเขาจอดได้ดีบ่
รถบัสกับเปิดแอร์นอนบ่ได้
เมื่อ
อุ้ย
มาจะใส่ ฮะ
ไอ้
มาล่ำมาใส่
เมื่อคืน เมื่อคืนเฮาลำอยู่ไสเกาะ
มันจะสารคามจ้ะเมื่อคืน
อาลำอยู่สุรินทร์ครับ
เมื่อคืนพ่ออยู่สุรินทร์
สุรินทร์ครับ
เออเหมือนเรื่องที่สุรินทร์แม่ว่ามาแต่สารคาม
แม่น
แต่ว่าสำนักงานหมอลำ
เมื่อคืนสำนักงานอยู่อั่นบ้านแพงสารคามโกสุม
เออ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 
แต่ว่าเมื่อคืนเราลำอยู่ สุรินทร์ครับอยู่ รัตนบุรี
ลำลำอยู่น้ำเขาโยนบ่อน แต่ว่าบัดนี้ขี่มาหอน
มามาก่อน
มาฮอดก่อนมาฮอดก่อนเพิ่น
เขาลงหาดกันมาก่อนเลย
แม่น ขนาดมาก่อนยังมาฮอดเกือบเที่ยงเลยพี่น้อง
มันไกลเด้
มันไกล
ได้
แล้วเวทีเพิ่นสิมาฮอดจักโมง
สิบ่ไปสิไอ้ใบสามสี่โมง
อืม พอดีล่ะพี่น้องเราสิได้มาเฮ็ดบุญนำเพิ่น
ไอ้บ้าเป็นนางยังอยู่นั่นนะไอ้
อุ้ยเจ้าของ โอ้ย
เขามีแต่คำเกี่ยวเป็นงูบอกว่าแหม
เราสิเอาหมาว่ายน้ำเด้
อืมเดี๋ยวเป็นเฮ็ดพิธีเนาะ
มาไปอีกละ
จ้า
ซุ้มใดครับ
ขายของ
โอ้เมาขายของยังครับเพิ่นคือสินำมาบ่ทันได้ฮอดดอก
เรียน
<laughs> ขนาดเรายังมา
อ่ะคือรองเท้า
โอ้ รถรถเด้อครับรถ ว่าสิเอาผมสิเอารถไปแอบพุ่นเลยล่ะ เอารถไปแอบศาลาข้างศาลาเลย แต่ว่าฮ้อนอีหลีพี่น้องฮ้อน นี่ครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็โอ้แดดร้อนอีหลีครับ นี่คืองานบุญแบบที่เราไม่ได้เจอนานแล้วนะครับ นะครับ ประเพณีบ้านเฮาบุญบ้านเฮาพี่น้องมันมัน มันเห็นแล้วมันแบบคิดฮอดบ้านเนาะผู้ใดก็เออเบิ่งคลิปตอนนี้ เนี่ยเฮาสิมานอนนี่แหละพี่น้อง
นี่ครับ อันหมอลำนอนนี่ได้ป่ะครับนี่ได้เนาะ
เออ
ตัวนี้หมองอยู่แม่นอยู่สุรินทร์ครับรัตนบุรี
อืม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ห้องน้ำอยู่ไกลป่ะจ๊ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ห้องน้ำต้อง
เฮาก็เอาพัดลมนอนนี่แหละ
เดี๋ยวเขาลอง
โอเคครับพี่น้องครับ
เช็คเสียงมันบ่อ๋อเดี๋ยวที่มาจะบอกเอาเชียงมาไม่ใช่เลยกว่าโอเคครับน่าน่าจะวิทย์รถเดี๋ยวมันจะติดรถลำโพงเด้อรถลำโพงมันเข่ามองอยู่ในบ่ตอนนั้นเดี๋ยวจังมันจะเจอมากะครับเพื่อนจะได้ครับผม
เพิ่นสิเสียงติ
แม่
เสียงอะละพอดี
เดี๋ยว
อันนี้ทีมงานเรายังมาบ่ได้ครบเด้อพี่น้องครับ
เปิดไหม
เพราะเดินทางผมเกือบเกือบ
สองร้อยกิโล
สองร้อยหกสิบสี่กิโล
เท่าไหร่นะ
หกสิบสี่โลสองร้อยหกสิบสี่
สองร้อยหกสิบสี่
แมนมันก็ถือว่าพอสมควรเด้พี่น้อง
ตอนตอนแรงน่าจะลงคลิปไม่ได้ เพราะว่าหนูน่าจะช้าอยู่แหละเพราะว่า
แมน เฮาเอาตอนนี้ละเฝ้าเก็บบรรยากาศไว้เพราะมันไม่มีผู้ใดมา <laughs> เอาพอกันคลิปต่อไปพี่น้อง
ถ้าเบิ่งพอกันแล้ว
คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับพอกันสวัสดีครับ สวัสดีครับ